จะเทศนาถึงเรื่อง ชีวิตเป็นของน้อย เพื่อให้ ตักเตือนเพื่อให้มีสติ ระมัดระวังตั้งจิตให้มั่นคงต่อไป ในบาลีเป็นเทศนาว่า อโหรตามตันดิตัง ชีวิตตังอุปรุชติคุณททีนมิโวดกัง ซึ่งแปลความว่า อโหรตามตันดิตังนั้น คือวันคืนล่วงไปล่วงไป ชีวิตตังปรุชติชีวิตก็น่องหมดไปสิ้นเปลืองไป คุณททีนมิโวดกัง เปรียบเหมือนกับน้ำที่มี น้อยอยู่ในรอยโค พันที่จะ เสื่อมพันที่จะแห้งด้วยแสงแดด ท่านว่าอย่างนั้น ชีวิตของคนเราเป็นของน่าเสียดาย ในวันหนึ่งวันหนึ่ง ซึ่งมันหมดไปเปลืองไป โดยวันเวลา นาทีวินาที หมดไปหมดไป วันเวลานาทีวินาทีนี่เป็นเครื่องวัดชีวิตของคนเรา หมดนาทีหนึ่งล่วงไปก็เรียกว่า หมดไปแล้ว ตลอดถึงนาทีวินาทีตลอดถึงชั่วโมง หมดไปหมดไป เสื่อมสูญสิ้นไป แต่ว่าคนผู้ที่เป็นเจ้าของชีวิตนั่นเองนะ ลืมคิดนึกถึงเรื่อง มันหมดไปเสื่อมไป จึงว่าน่าเสียดาย คุณค่าของชีวิต ยังตัวของเราให้เป็นอยู่ เรียกว่าคุณค่าของชีวิต แต่ว่ามันค่อยเสื่อมไปเสื่อมไปทีละนิดละน้อย เสื่อมไปโดยไม่รู้ตัว เราไม่เห็นเกิดการเสื่อมสูญสิ้นไป เปรียบเหมือนกับน้ำมัน มันเปรียบเหมือนกับ น้ำ น้อยในลอยโค ถูกแสงแดดย่อมพลันเสื่อมสูญไปฉะนั้น อันน้ามันยังไกลไป เปรียบเหมือนกับ น้ำมันเบนซินอยู่ในถัง เปิดไปแล้วย่อมหายไปหายไป เราไม่รู้จักว่าชีวิตของเราหายไปหมดไป เมื่อชีวิตหายไปหมดไปก็ยังเหลือแต่ถังนั่นสิเรา คือตัวของเรา ยังเหลือแต่โครงกระดูกยังเหลือแต่ซากศพ นั่นแหละเรียกว่าเหลือแต่เครื่องภาชนะ ที่ใส่น้ำมัน ชีวิตมันหายไปแล้วคือมันตายไปตายไปนั่นเอง ผู้ประมาท ย่อมลืมคิดถึงตัวของตน มันหมดไปหมดไปมันได้อะไรบ้าง ที่มันหมดไปหมดไปนั้น เราได้ทำคุณงามความดีอะไรให้ ไปแก่ตัวของเราบ้าง ถ้าหากเป็นผู้ไม่ประมาท คิดถึงชีวิตที่หมดไป เราตั้งสติมั่นคง สติมั่นคง แน่วแน่ลงไป ถึงชีวิตมันหมดไป ตัวสติของเรายังคงอยู่ คือคุณงามความดี ความดีนั้นมันหมดสิ้นไป เรามีชีวิตอยู่ชั่วคู่ขณะหนึ่งก็ตาม หากว่าเราสติตั้งมั่น เรารักษาควบคุมจิตของเราอยู่ได้ ไม่ให้กวัดแกว่ง ไม่ให้ดิ้นรนและกระเสือกกระสน ไปในที่ต่างๆเรียกว่าเราคุมสติอยู่ นั้นเรียกว่าสติมั่นคง ชีวิตมันเป็นอยู่ธรรมดามันต้องเป็นอย่างนั้น มันต้องเสื่อมสูญสิ้นไปธรรมดา คนเกิดมาตั้งร้อยปีพันปีก็ช่างเถอะ ก็ได้ชื่อว่าตายทุกวันทุกวันนั่นแหละ มันจะไม่ตายไม่มี คนที่มีสติตั้งมั่นอยู่ อันนั้นได้คุณค่าของ ตายแล้วไม่ได้ ทำอย่างนี้หรอก หมดเรื่อง ยังมีน้ำสติที่เรารักษาไว้ดีแล้ว เวลาจะตายยังกระซับกระส่ายเดือดร้อนวุ่นวาย ด้วยความไม่อยากตาย อะไรอาวรณ์สิ่งต่างๆ สติที่เรารักษาอยู่ดีๆเนี่ย เวลาจะตายจริงๆจังๆมันไม่ได้อย่างนี้หรอก อย่างเรา กล้าหาญอาถรรพ์ ว่าตายอย่างนั้นอย่างนี้เราจะรักษาสติไว้อย่างนั้นอย่างนี้ ให้มันคงถาวร นั่นเป็นความคาดคะเน ก็ดีอยู่เพื่อความกล้าหาญ ไปจนต่อสู้กับอันตรายคือความตาย แต่เวลาตายจริงๆมันไม่เป็นอย่างนั้น มันต้องเสื่อมไปทีละนิดละหน่อย โดยการเจ็บการปวดโดยการ ทุรนทุราย โดยการที่ เราไม่ได้ทำความเพียรภาวนา ฝึกฝนอบรมอะไร มัวแต่เจ็บแต่ไข้มัวแต่ป่วย สติก็ต้องอ่อนลงไปตามธรรมดา คนที่จะมีสติกล้าหาญต่อสู้กับตายน้อยนัก โดยมากมันจะเสื่อมลงไป ความตายเวลาตายจริงๆจังมันเป็นอย่างนั้น ใครมีความกล้าหาญอาหารสักเท่าไรก็เอาเถอะ มีวิชาความรู้สักเท่าไรก็เอาเถอะ เหตุนั้นจึงว่า ในเมื่อจะตายนะ มันเสื่อมสูญไปหมด มันจะยังเหลือแต่ความกระสับกระส่ายยังเหลือแต่ความกระวนกระวาย ยังเหลือแต่กิเลส ที่เราละแล้ว เราละเราถอนอยู่ทุกวันทุกวันนั่นนะ อันนั้นมันจะกลับฟื้นคืนมา เป็นผลให้เรา ยึดถือ ผู้มีสติ มั่นคง นำลงไว้ซึ่ง จิตของเราที่มั่นคงนั้น ยังของน้อยนักน้อยหนา นั่นจึงว่าผู้มี สติตั้งมั่น ได้ชื่อว่ามีอายุยืน คนที่ มีอายุตั้ง100 ปี แต่หากว่าประมาท เกิดความประมาทเสีย ลุ่มหลงมัวเมา โดยวัตถุเข้าของโดยบ้านโดยช่องเรือนชาน สิ่งต่างๆหมด เมาไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ติดของหมดทุกอย่าง นั่นเรียกว่าผู้ประมาท มีอายุตั้ง100 ปีไม่มีดีอะไรเลย สู้เด็กเกิดขึ้นมาในวันนั้น แต่ก็ไม่มีสติมั่นคง ยังดีกว่า การมีสตินี่ทุกแห่งทุกคน ทุก ศาสนาทุกสถาบัน สติตั้งมั่นได้ชมเชยในท่านชมเชยทั้งนั้น สอนสติอันเดียว ไม่มีอะไรหรอกนอกจากสติแล้ว มีความรู้สามารถอ่านอาหารเท่าไหร่ก็ตามเถอะ ถ้าขาดสติแล้ว ได้ชื่อว่า หลงแต่ตามตำรับตำราหลงแต่ตามความรู้วิชา แต่ขาดการรักษาตัว คือสติที่รักษาสติต้องรักษาตัว สติเรียกว่าผู้รักษาสติเรียกว่ารักษาตัวเอง สติมาวินยโลเกอภิชาโดมาสัง ท่านเทศนาว่าสติ เป็นเครื่องระลึกได้อยู่นี่แหละ ระงับเสียซึ่งโทมนัสอภิชาและโทมนัสทั้งหมด เราจึงควรที่จะ รีบเร่ง อายุชีวิตของเราป่านนี้แหละทุกคน อย่างน้อยก็สัก 20-30 ปีขึ้นไป เรียกว่า ตายไปหมดแล้ว 20-30 ปี อันที่ 20-30 ปีนั้น ไม่ใช่อะไรหรอกคือมันตาย นับแต่ความตายไป อันที่ยังเหลือยังไม่มีใครนับได้สักคนเดียว เพราะนั้น อันที่มันเหลืออยู่ไม่มีใครนับได้ จึงงมมาอยู่เรื่องอันมันเหลือนี่ เอามาตั้งสติ กำหนดจิต รักษาจิตของตน อยู่ทุกเมื่อเชื่อยาม เป็นผู้ไม่ประมาท เป็นผู้ขยันหมั่นเพียรพยายาม ประกอบด้วยสติอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นหนทาง พ้นจากทุกข์เป็นหนทาง พ้นจากบ่วงแห่งมารพ้นจาก เครื่องผูกมัดของมาร พ้นอย่างไร ถ้ามีสติมันก็ อะไรจะมาผูกมัดไม่ได้ ถ้ามีสติทุกเมื่อมันก็ไม่ หลงไหล นั่นแหละเรียกว่ามารไม่สามารถจะมองเห็นได้ ตัวมารคือสติคือไม่มีสติ ตัวมารคือความลุ่มหลง คือความประมาทเพลิดเพลิน ในกามคุณดังหาก เรียกว่าดอกไม้ของมาร รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะดอกไม้ของมาร เราไปชมดอกไม้ของมาร นั่นแหละเครื่องล่อของมารเครื่องอ่อยของมาร เมื่อไปชมดอกไม้มันก็ดักเอาตรงนั้นทีละ ถ้าเห็นรูปก็ไปดักเอาตรงนั้นนะ เพลิดเพลินยินดีพอใจ ลุ่มหลงมัวเมาประมาท ตัวนั้นแหละไปถูกบ่วงมารนะ หูได้ยินเสียง มันก็ดักเอาตรงนั้นนะ ที่ชอบใจไม่ชอบใจอะไรต่างๆถูกบ่วงทั้งหมด กลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ทั้งหมดทั้งดีและชั่วเรียกว่าถูก บ่วงของมารทั้งนั้น เราทุกคนได้ชื่อว่า ไม่มีสติได้ชื่อว่า ถูกบ่วงของมารแล้วเวลานี้ พระพุทธเจ้าท่านเทศนาให้พวก อยากพ้นจากทุกข์ต้องการพ้นจากทุกข์ฟังด้วยประการอย่างนี้แหละ ถ้าหากว่าผู้ต้องการพ้นจากทุกข์ปรารถนาอยากพ้นจากทุกข์ไม่ดำเนินตามนี้ก็ไม่มีทางที่จะดำเนินไปได้ ไม่ทราบจะดำเนินทางไหน อย่างฆราวาส ไม่ใช่พระใช่เณร ไม่ใช่บรรพชาผู้ในพุทธศาสนา เมื่อต้องการพ้นก็ต้องดำเนินตามนี้เหมือนกัน จะไปไหนพ้นจากนี้ ออกจากนี้มันมีทางไหน เป็นพระเป็นเณรอยู่ ถ้าไม่ดำเนินตามรอยนี้ก็ได้ชื่อว่า ก็ไม่ผิดแปลกอะไรกับฆราวาส เครื่องวัดของพระและเครื่องวัดของฆราวาส อยู่ตรงนี้แล้ว ฆราวาสจะเป็นพระก็มาเป็นตรงนี้แล้ว พระจะเป็นฆราวาสก็เป็นตรงนี้แล้ว เพราะฉะนั้น จงพากันตั้งสติกำหนดจิตให้พิจารณาอย่างนี้แหละ อยู่ด้วยความไม่ประมาท ก็อาจจะถึง ความหลุดพ้นได้ถึงไม่หลุดพ้นก็ได้ที่ว่าเบาบางลงไป เห็นจิตของตนเบาบางลงไป ได้รับความเยือกเย็นเป็นสุข เอาละวันนี้ ที่อธิบายมา ว่าเรื่องชีวิตเรื่องของ น้อย ก็หมายความถึงเรื่องมรณาสตินั่นเอง ให้พิจารณามรณาสติ ว่าสิ่งใดที่มันตาย กายของเรานี่มันมีสิ่งใดที่ตาย พิจารณาถึงเรื่อง หมดทุกสิ่งทุกส่วนนี้แต่มันตายไป ตั้งแต่มือแต่เท้า มันเย็น มัน ชามันเย็นมันเหน็บมันชา มันเย็นเลยตายไป ทุกชิ้นทุกส่วน ตายไปตายไปหดไปหดไป มันตายไปยังอุ่นยังเต็มหัวใจ อุ่นในทางกลางอก นั้นอุ่นตรงนั้นกับลมหายใจตรงนั้นแหละ ถ้ามันเย็นหมดแต่ก็ไม่มีลมหายใจ ความอบอุ่นเป็นเครื่องให้เกิดลมหายใจ ความอบอุ่น ถ้าไม่มีอบอุ่นแล้วนะมันก็เย็นหมดไม่มีลมหายใจ ไม่มีลมหายใจแล้วคราวนี้ อันตัวใจแท้ไปไหนคราวนี้ ใจแท้มันก็ไปตามเรื่องของกรรม ความเป็นกลางๆนั้น ถ้าหากว่า หมดลมหายใจแล้ว มันอยู่ไม่ได้อันตัวใจนั้นเรียกว่าลมหายใจลมหายใจก็จริงอยู่ เพราะมีลม มันยังค่อยอยู่ในนั้น ถ้าหมดลมแล้วก็ไม่มีมันก็ไม่อยู่ในนั้นเรียกว่าลมหายใจ ถ้ากรรมดี มันก็ไปติดกรรมนะจ๊ะ กรรมชั่วก็ไปติดกรรมชั่วนะจ๊ะ อันนั้นแหละอันที่ รักษาไว้ไม่ได้ เมื่อเรามีสติอยู่ดีๆนี่ก็รักษาตรงนั้นนะ ให้อยู่กลางๆนั่นนะ เมื่อลมหายใจหมดแล้ว ไม่มีทางแล้วไปตามเรื่อง เหตุนั้นถ้าหากเรารักษาสติควบคุมจิตอยู่ได้ อยู่ตรงกลาง ในเมื่อมีสติอยู่เมื่อลมหายใจหมดไปก็อยู่ตรงกลางนั้น โดยอำนาจ กำลังจิตมีพลังเพียงพอ มันจึงไม่หวั่นไหว เมื่อหวั่นไหวเอ็นเอียงไปทางไหน มันก็คงอยู่คงที่ นะครับเมื่อมันไม่ไปตามกรรมชั่วกรรมดีแล้ว มันไปเกิดไหนมันก็หมดเรื่อง ความเกิดมันก็ไม่มี นั่นจึงต้องให้รักษาตรงนั้นนะ พิจารณาความตายเบื้องต้น ส่วนไหนมันตาย มันหมดลมไปมันเย็นไปมันการไปทุกสิ่งทุกอย่าง นั่นแหละให้หมดให้พิจารณาตรงนั้นนะ จนกระทั่งจิตแน่วแน่จริงๆจัง ในเมื่อ เรามีสติอยู่ชีวิตยังอยู่นี่แหละ มันจะไม่ปรากฏเลย กายก็จะไม่ปรากฏ จะปรากฏติดใจตรงนั้นแหละตรงกลางนั่นนะ ไม่ทราบมันหายไปไหน ไม่ปรากฏเฉพาะไม่ปรากฏเลยในตัวของเรา ความสุขความสบาย เกิดขึ้นมาจาก จิตที่มันไปยึดในสิ่งใดเป็นของโล่งของว่าง เป็นสิ่งที่ปรารถนาอย่างยิ่ง คำว่าปรารถนานั้นเป็นคำพูด ในตอนนั้นเรามีปรารถนาอะไร ทั้งหมดเรื่องนั้นไม่มีปรารถนา จึงให้พิจารณาเอาตรงนั้นแหละ อ้าวพิจารณากัน
ที่ เรา ภาวนาอะไรก็ไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่พิจารณาอะไรก็ไม่พิจารณาไม่มีเรื่องพิจารณา อันนั้น เป็นเพราะ เราเซ่อซึม ไม่รู้จักที่พิจารณา แท้ที่จริงมีอยู่ ของเรามีอยู่หมดเรื่องทั้งหลายนี้ ถ้าหากเอาปัญญาไปสอดส่องไปพิจารณา ก็จะเจอว่าของมากอยู่ในที่นั้น เหตุนั้นจึงว่า เรา มาตั้งใจปฏิบัติ ฝึกหัดแล้ว ทุกผู้ทุกคน จงน้อมเอาสิ่งเหล่านี้จงน้อมใจเข้าไปพิจารณา สิ่งทั้งหลายนี้แหละ นอกจากเราพิจารณาแล้ว นอกจากเราจะพิจารณาแล้ว ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใด ที่เราจะทำ เรียกว่ามาทำความเพียรภาวนาดี คือให้พิจารณาเท่านี้ก็พอ ให้เห็นชัดเจนแล้วกันเรียกว่าเรามาภาวนาพิจารณาเท่านี้แหละ เหตุนั้นจึงว่า ให้ตั้งใจอุตสาหะวิริยะประกอบความภาคเพียร ทำโดยความไม่ประมาทจะ เห็นอำนาจอานิสงส์ ของการพิจารณา ดังอธิบายมาอย่างนี้ ค่อยทำใจให้ สงบ ค่อยผ่อนลมหายใจ ให้อ่อนๆลงให้ค่อยๆลง จนจับจิตได้ คือว่าลมหายใจท่านผ่อนลงผ่อนมันก็ อารมณ์ต่างๆมันก็ค่อยผ่อนลงตาม เราจึงจับ เอาอาการนั่นน่ะอาการที่มันผ่อนลงนั่นนะ กำหนดลงแน่วแน่ลงนั้นแน่นั่นน่ะ คำว่าอารมณ์อารมณ์มันก็สมกัน คือมันมีลมมันเอง ลมผ่อนมันก็ผ่อนตาม อย่างความเจ็บความปวดต่างๆเนี่ยกั้นลมหายใจ อดทนจนกั้นลมหายใจ อดออก เลยผ่อนลงผ่อนลงจนกั้นลมหายใจ มันก็หายค่อยหายค่อยเบาไป อันนี้เราจะจับลมเราจะจับอาการของใจ มันผ่อนลงอย่างนั้นแล้วเราก็จับอาการนั้น อย่าไปถือเอาลม ให้ถือเอาผู้รู้ผู้มันสงบ ผู้มันอยู่คงที่ ไม่มีอะไรหรอก นอกจากนั้นไม่มีอะไรถึงมีก็ไม่มีประโยชน์ คนตายไม่เห็นมี รู้สึกอะไรมันมีคนเป็นอยู่ยังไปรู้สึก เหตุนั้นน่ะ ตัวนั้นน่ะผู้รู้นั่นน่ะยังมีอยู่ ผู้รู้นั้นสำคัญกว่าสิ่งอื่นหมด จึงค่อยจับกับผู้รู้นั้นคนเดียว สิ่งอื่นมันก็วางไปหมด กำหนดอย่างนี้จึงจะได้ความสงบ
รีบเร่ง ประกอบความเพียร ภาวนา เราพอที่จะมองเห็นแล้ว ว่า ใจอยู่ตรงไหน ใจเป็นอาการยังไง ต้องรีบเร่งทำอย่าให้มันพอให้มันทันกับกาลกับเวลา สมัย อยู่ช้าไป มันจะไม่ทัน กาดมันว่าทันตลาดคือทันกาดนั่นเอง รีบเสียรีบพาย อย่าให้มันสายดอกบัวจะเหี่ยวเข้ามา ตัวของเรามันเหี่ยวไปทุกวันทุกวัน รีบเสียจะรีบพายจะอย่าให้มันสายเกินไปเกินควร ในเวลานี้เรียกว่า เวลาพอสมาสมควรถ้าหากเป็นดอกบัว ก็ ยังไม่ทันร่วงหมด ก็มี เที่ยงพอบานในตอนนี้ที่เวลานี้ พอมีกลิ่นหอมบานๆอยู่ตรงนี้ ชีวิตยังมีเครื่องหมาย ในขณะที่ว่ามันกำลังบานนั่นคือเรายัง รู้เห็นเป็น ความจริงอยู่ ยังเรียกว่ามันบานอยู่ ยังยอมรับธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ มันเรียกว่าบาน ทั้งหนุ่มและแก่ มันเรียกว่าบานแล้ว
มันรับธรรมะคำสอนพระเจ้าเรียกว่าบานแล้ว เพราะมันแก่มาทุกวันทุกวันจนกระทั่งป่านวันนี้แล้ว ได้ยินได้ฟังแล้ว นี่ชื่อว่าบาน ถ้าหากนิ่งนอนใจ ไม่พักไฟถึงคุณงามความดีเรารักษาจิตใจของเราไม่ได้ จิตใจของกวัดแกว่ง ไม่อยู่นิ่งนอนได้ ไปวันข้างหน้าหรือ เดือนหน้าปีหน้า ก็ไม่ทราบว่ามันจะ อยู่ได้อย่างนี้หรือไม่ ไม่ทราบจะได้ยินอย่างนี้หรือไม่ ในเวลาที่เราได้สบพบเห็นจงตั้งใจทำสมาธิภาวนารักษาความสงบอบรมให้เข้าถึง เอกคตาลงสมลงอเป็นไอลงเอกคตาจิต ให้ลงปัจจุบัน ลงปัจจุบันแล้วหมดเรื่อง ไม่มีอะไรแล้ว ไม่มีการส่งสายไปนะ อารมณ์ความหมดเรื่อง ความการที่ลงปัจจุบันนั้นรักษาอุบายนั้นไว้ กำหนดใจนั้นให้อยู่นิ่งอย่างนั้นปัจจุบันนั้นน่ะ เป็นการชำระ แก้ไขตนเองในตัว ลงถึงอัปปนาแล้วมันก็ ให้ลงถึงอุปจาระจิตแน่วแน่ลงไปอารมณ์อันเดียว พิจารณาเรื่องเดียว อยู่ในที่เดียว เพราะนั้นแหละสิ่งที่เราต้องการและปรารถนา ถ้าหากว่า พิจารณากันแล้ว เรียบร้อยแล้ว มันรวมลงเป็นอัปปนา มันเป็นเอง ไม่มีใครแต่งไม่มีใครแต่ง ไม่มีใครบอกใครสอนมันเป็นเอง นั่นเรียกว่าจิตพัก พักครั้งหนึ่งซะก่อน แต่สิ่งที่ปรารถนาแท้นั้น คืออุปจาระ แต่อุปจาระนั้น อย่าไป บังคับให้มันคิดค้น ถ้าคิดค้นมันจะส่งสายไป มันอยู่ในที่นั่นน่ะ สงบอยู่ในที่นั่นน่ะพิจารณาก็พิจารณาเห็นในที่นั่นน่ะ ค้นใครค้นในที่นั่นน่ะ ไม่ต้องค้นออกไปที่อื่น ถ้ายังไม่ทันค้นก็ให้อยู่ด้วยความอยู่ความสงบนะจ๊ะ